Aunt With Cher สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 สำหรับการเลี้ยงหนอน ดูสิ เราเอาของเล่นมาทำสวยไหม
เอามาทำทำไมอะคะ
เอาไปทำเพราะว่าเราอะจะไปเที่ยวค้างคืน กลัวว่าน้องจะตาย
คือว่าน้องจะออกมาช่วงที่เราไม่อยู่บ้านใช่ไหม
แล้วน้องจะตายค่ะก่อน
เราก็เลยเอากล่องของเล่นมาใส่
แล้วก็น้ำมันใหญ่ไปเราก็เลยต้องเอาของเล่นมาใส่
ค่ะ แล้วนี่ใสๆพอดีเลยเห็นไหม
ไหนจริงด้
ข้างหน้ากล่องอะเห็นชัดเลย
ว ย ฝั่งนี้ก็ด้วย แม่มองฝั่งนี้ไป
ค่ะ
นี่แม่มองฝั่งนี้
น้องสามกี่วันละคะ
เอ๊ะ น้องสาม น้องสาม11 วัน
แล้วน้อง10อะคะ
น้อง10 วัน
10 วันพอดีเลย 18 วัน กำหนดของหางติ่งถึงแค่17 วันนะคะ เขาจะยังใช้หางติ่งอยู่ไหม เขาจะเกิดไหมดีกว่า น้องสามอะ
หรือว่าเขาไม่เกิดหรือว่าเขาจะเป็นสิ่งอื่น
ไม่รู้อะ แล้วน้อง10อะคะ น้อง10 10 วัน 10 วันเป็นได้ทั้งหนอนมะนาว แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นหางติ่งได้ด้วย
เหรอ
เดี๋ยวไว้รอดูเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาน้องดักแด้ไปเที่ยวกัน
โอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
บ๊ายบาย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  สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่18สำหรับการเลี้ยงน้อง
ในน้องนอนเนาะ
นี่
หายเป็นไงบ้าง วันนี้อยู่ที่ไหนคะ ทำไมมันไม่เหมือนในห้องเลยคะ
มันอยู่ที่เที่ยว
ที่เที่ยวกาญจนบุรี
ได้วัด
ไหนดักแด้เป็นไงบ้างคะวันนี้ ดักแด้อร่อยไหมคะ
อะไร
<laughs> อุ้ยเชอแตมเห็นไหมเนี่ย
สีเขาเข้มขึ้นหนูเห็นแล้ว
เข้มขึ้นชัดมากเลยจะดำแล้วอะ อุ้ยแป้มรู้แล้วว่าเขาเป็นอะไร แป้มว่าใช่แน่ๆเลย
อะไร
น้อง10เนี่ยใช่แน่ๆเลย เอาน้อง3ยังไม่มาเลยอะเชอ
หายจริงด้วย
น้อง10ประมาณ หนูว่ามาวันไหน คืนนี้พรุ่งนี้
คืนนี้
คืนนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมาดูเนาะ
เอ๊ะหรือพรุ่งนี้
อาจจะพรุ่งนี้นะ แต่แป้มว่าเขาเป็นหางติ่งแน่เลย เริ่มดำปิดปีแล้วนะ ใช่แน่ๆเลย สงสัยจะได้ปล่อยที่กาญจนบุรีนี่แหละ ขับรถมาเห็นผีเสื้อเต็มไปหมดเลยค่ะที่เนี่ย
แล้วถ้าเขาโดนชนท้าตายทำไง
ไม่น่าชนค่ะ เนาะ เพราะเดี๋ยวอาจจะปล่อยที่สวนที่อะไรเงี้ยค่ะ นะ
โอเค
แล้วก็ที่นี่ก็ป่าเยอะแล้วก็อากาศดีด้วยแหละ เขาน่าจะชอบแน่เลยค่ะ
น่าขอ
<laughs> หิวไหมคะ
หิวมาก
เที่ยววันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
น้องดักแด้นั่งรถเมารถไหมหนูว่า วาย
นั่งข้างหลัง
ดักแด้หรือคนที่เมาคะ
เขาอ้วกหรือเปล่า
ไม่อ้วกเลยค่ะ ดักแด้ของเรามาเที่ยวไกลมากๆเลย
ใช่มันนิ่มแล้วอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวไว้ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวถ่ายใหม่นะคะ
โอเค
หรืออาจจะถ่ายอีกทีพรุ่งนี้เลยนะคะ
โอเคไก่
บ๊ายบายค่ะ
เอากระดูกไก่เอาให้หน่อย
กระดูกไก่เอาออกไม่ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
5 hours later.
เราถึงโรงแรมแล้วค่ะแล้วตอนนี้น้องดักแด้ เขาก็เริ่มมีสีดำกับทั้งตัวแล้ว
นะคะดำเยอะแล้วเหรอคะ
ใช่
ทีนี้ทำไมโรงแรมสูงจังเลยคะ
ก็นี่มันเตียงสองชั้นนี่คะ
โอ้ ได้นอนชั้นบนเลยอะคะ
ใช่
แล้วดักแด้นอนชั้นบนชั้นล่างคะ
ความฝันหนูเลยนะคะความฝันหนูคือการได้นอนเตียงสองชั้น
ดักแด้นอนในตู้เสื้อผ้าใช่ไหม
หนู ใช่
เพราะเดี๋ยวทำเตียงเขาเลอะ แล้ว ดักแด้จะเป็นตอนไหนเนี่ยหนูว่า
ตอนที่เราตื่นมาหรือเปล่า
หรือตอนนอนเราไปเที่ยวนะ
ไม่รู้สิ
อาจจะตื่นมาแล้วเจอดักแด้เลยก็ได้นะ
แล้วเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
แล้ว
ไม่ใช่ ตื่นมาแล้วเจอผีเสื้อ
จริงด้วยแล้ว
ตื่นมาแล้วเจอดักแด้ก็ต้องเจออยู่แล้วใช่ไหมคะ
แม่แอมเดินนี่นะ แล้ว
ค่ะ Say good night หน่อยค่ะ
Say good night
บ๊ายบา ย
Say good night หน่อยค่ะบ๊ายบาย
กวนประสาทค่ะ บ๊ายบาย
ตายตายแล้ว
อย่าตกเตียงนะคะ
ตายแล้ว
อย่าตกเตียงนะคะ ไม่รับนะคะ
โอเคตายแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ